โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะฮะ โอ้ก็เนื่องจากวันปีใหม่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะฮะ และนี่มันเลยมานานมากแล้วนะฮะ ผมก็เลยมาขอทำคลิปวันปีใหม่ย้อนหลังนะฮะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะ ปีใหม่ไทยนี่เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย ปีใหม่ไทยก็คือวันสงกรานต์นั่นแหละฮะ ผมชอบมากเลย แต่มาพูดถึงเรื่องปีใหม่นี่ดีกว่า ก็นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่กดติดตามและคอยดูกันมาตลอดนะ ตั้งแต่ปี สองพัน สิบสี่ นะฮะ สองพันสิบสี่ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ที่คอยส่งมาให้ผม มีแรงทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณภูพิงเกมเมอร์นะฮะ และ เรียวคุงทีวีนะฮะ ที่มาช่วย อัดคลิปเป็นเพื่อนนะฮะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะฮะ วันปี อันนี้คือคลิปย้อนหลังนะฮะ ก็ปีใหม่ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆนะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ เจอแต่ให้เดินทางเจอแต่เรื่องดีๆ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุหรืออันตรายอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยล่ะ ขอบคุณครับ